คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะทุกคนนะ เราก็ยังอยู่ในค่าย pgslot เหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราก็มาในเกม Vampire Charm นะ หรือภาษาไทยเรียกว่าเสน่ห์ของแวมไพร์นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มดูตารางการจ่ายเงินไปพร้อมกันเลยนะทุกคนนะ มีสัญลักษณ์ scatter เนาะ แล้วก็แวมไพร์ผู้หญิงเนาะทุกคน แล้วก็สัญลักษณ์ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็มีฟีเจอร์สัญลักษณ์แบบขยายด้วยนะทุกคนนะ เออ มีแบบขยายด้วยเนาะ อ่า แล้วก็ฟีเจอร์การหมุนฟรีนะทุกคน จะต้องได้ scatter สามตัวนะ ถึงจะเข้าสิบ free game เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีรายเดิมพันที่ชนะรางวัลนะทุกคนนะ จะดูได้ตามตารางนี้เลยนะทุกคน มีทั้งหมดประมาณนี้เลยเนาะ วันนี้เราก็มาในทุนสองร้อยบาทนะทุกคน เราไปเดิมพันที่เท่าไหร่ อ่ะ สิบบาทก่อนละกันเนาะ ไปกันเลยทุกคน ไปกดกันพร้อม พร้อมๆกันเลยเนาะ มาเลยขอสวยๆ โอ้โหทุกคน อย่างสวยอะทุกคน ได้รางวัลก้อนโตไปเลย เออ มาแบบ วายอะเธอ โอ้โห รางวัลเมกาทุกคน เออ สวยไม่ไหวเนาะ รอบนี้เนาะ ดอกนี้นะทุกคนเนาะ เออ super mega เข้ามานะทุกคนนะ จบอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคน อ่า จบอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะ รอบนี้เนาะ ไปกันแบบเบาๆก่อนนะทุกคนเนาะ เราไปกันต่อเลยนะทุกคนนะ เราไปเปลี่ยนเดิมพันอีกรอบนี้เนาะ ห้าสิบกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปกันเลย เราไปเริ่มกดกันเลยนะทุกคนนะ เออ มาแล้ว แบบขยายมาแล้วทุกคน โอ้โหทุกคน รอบนี้ก็น่าจะสวยนะ โอ้โห เต็มหน้าจอไปเลยทุกคน อ่ะ รับรางวัลก้อนโตไปดีทุกคน เออ แตกกันไม่หวั่นไม่ไหวเนาะ มา เมกามาอีกทุกคน ไปกันเลย สองพันกว่าแล้วทุกคน ลุ้นกันไปเนาะ อ่ะ รางวัล super mega ก็มาแล้วทุกคนนะ ได้ทั้งหมดนะคะ สองพันห้าร้อยนะคะ เราไปกดกันต่อเลยทุกคน ไปลุ้นกันยาวๆเนาะ มาแล้วทุกคน scatter สองตัวนะ เหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะทุกคนนะ อ่า ได้แล้วทุกคน ได้ครบแล้วนะ สามตัวนะ เออ ไปกันเลย เอ้า ทุกคน ได้รางวัลก้อนโตเฉยเลย ได้แบบงงๆนะ อ่ะ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้าบาทเนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคน ต่อไปเราไปดูรางวัลรวมสิบฟรีกันเนาะ อ่ะ เรามาดูกันสัญลักษณ์เราได้อะไรเนาะ อ่า เราได้รูป Y หรือเปล่าทุกคน Y เนาะ เออ ไปเรามาเริ่มดูสิบฟรีกันเลยทุกคน เก็บไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะสะสมกันไปทีละนิดเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราค่อยไปดูรางวัลรวมกันทีเดียวเลยเนาะ มาเลยเหลืออีกเจ็ดรอบแล้วทุกคน เออมา ไปเลยสามแถวสวยๆเนาะ มาไปกันเลย มาอีกแล้วทุกคน สามแถวอีกเนาะ สามแถวอีกเช่นเคยนะทุกคน อ่ะเหลืออีกสามรอบสุดท้ายแล้วทุกคน มาได้อีกแล้วนะทุกคนนะสองแถวเนาะ เหลืออีกหนึ่งรอบแล้วทุกคน และก็มาในอีกสองแถวนะ มาเลย รอบสุดท้ายก็มาแล้วนะทุกคนนะ เออได้อีกสองแถวนะทุกคน มาเลย เรามาดูรางวัลรวมนะคะทุกคนจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะ รางวัลรวมนะคะเราจบอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะรอบนี้ก็ได้อยู่นะขึ้นมานิดนึงเนาะทุกคนเราก็ไปกันต่อแบบยาวๆเลยเนาะ เราไปลุ้นกันต่อเลยเราจะไปเปลี่ยน bet ดีทุกคนอ่ะเราไปเปลี่ยน bet ก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะไปหนึ่งร้อยเลยแล้วกันรอบนี้เนาะ ลุ้นกันเออทุกคนเหมือนจะได้ scatter อีกแล้วหรือเปล่าเออ ได้แล้วทุกคนได้ scatter สามตัวเนาะอ่ะเราก็ได้รางวัลแบบขยายตัวเดิมเหมือนตัวแรกที่ได้เลยนะทุกคนเนาะ ไปลุ้นกันไปยาวๆเนาะ สิบฟรีนะทุกคน มาแล้ว สามแถวอีกแล้วทุกคน มาเลย สวยๆต้องเข้าสักตาหนึ่งแล้วทุกคน ตอนนี้ยังเหลือการหมุนฟรีอีกห้ารอบแล้วทุกคน มาเลย รอลุ้นรอไหลกันไปแบบยาวๆเลยเนาะ มาสองรอบสุดท้ายแล้วทุกคน มาสามแถวอีกแล้วทุกคน มาขอสวยๆสักหนึ่งรอบนะ รอบสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โหรับไปเลยสี่แถวแล้วทุกคนนะได้รางวัลก้อนโตไปดีทุกคนสี่แถวเรียงกันอย่างสวยเนาะขาดอีกหนึ่งตัวครบห้าแถวแล้วทุกคนเนาะ อ่ะรางวัลเมกาก็มาแล้วทุกคนนะสี่พันเนาะรอบนี้เนาะเออปังไม่ไหวรอบสุดท้ายก็เอาเนาะ ไปทุกคนต่อไปเรามาดูรางวัลรวมกันนะทุกคนนะ จบไปที่ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนาะ เราไปกันต่อเลยทุกคนเราไปเปลี่ยนเดิมพันอ่ะสี่ร้อยเลยเนาะรอบนี้เนาะ ไปเพิ่มแบบโหดๆเลยรอบนี้ scatter เข้าหรือเปล่าทุกคนอ่ะได้ scatter สามตัวเนาะไปลุ้นสิบฟรีนะทุกคนนะอ่ะเราได้ไม้กางเขนเนาะรอบนี้เนาะ มาเลยรางวัลขยายเนาะแบบขยายเนาะทุกคนเนาะ ไปเลย ขอสวยๆสักหนึ่งรอบดีกว่าทุกคน มาเลยสองแถวเหมือนเดิมเนาะ ยังเหลืออีกหกรอบอ่ะห้ารอบแล้วทุกคน สี่รอบ ไปกันแบบรวดเร็วเนาะรอบนี้เนาะ มาเลยสี่รอบ ยังเหลืออีกสี่รอบนะทุกคนนะ อ่าสี่แถวไปดิเออ ไปกันเลยทุกคนอย่างสวยแล้วเนาะรับรางวัลก้อนโตไปดิอ่ะ ไปกันแบบยาวๆโอ้โหเหยียบหมื่นแล้วทุกคนอ่ะรางวัลเมกาก็มานะได้หนึ่งหมื่นหกพันเนาะทุกคนเนาะ ต่อไปเราก็ไปกันต่อเลยทุกคน ยังเหลือการหมุนฟรีอีกสองรอบสุดท้ายแล้วเนาะ เออ มันต้องปังดีทุกคนรอบนี้เนาะ เออ สุดท้ายแล้วนะทุกคน รอบสุดท้ายแล้วเนาะ อ่า ต่อไปเราก็มาดูรางวัลรวมกันนะทุกคนนะ รางวัลรวมนะคะเราจบอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ บาทนะรอบนี้ปังมากทุกคน แต่ทุกคนเรามากดกันอีกสักรอบเนาะขอรอบสุดท้ายนะรอบนี้เนาะแล้วก็เราก็มาจบเกมกันเลยนะทุกคน ไปเลยลุ้นกันไปอีกยาวๆนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ อ่า ได้อีกแล้วทุกคนเข้าฟรีอีกแล้วเนาะตอนนี้ได้ scatter สามตัวแล้วนะทุกคนนะ ต่อไปเราก็ไปดูฟรีกันเลยนะทุกคนเนาะสิบฟรีเนาะอ่ะ เรามาลุ้นแบบขยายอ่ะได้ตัวเดิมอีกแล้วทุกคน อ่ะ ไปเลย ลุ้นกันไปแบบยาวๆเออ สองแถว ก็มาแล้วทุกคน มาเลยสามแถวไปดิเออ ยังเหลือการหมุนฟรีห้ารอบสุดท้ายแล้วเนาะ เออมาเลย เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ อ่ะเราก็ยังมาในสามแถวอยู่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็อีกสามรอบสุดท้ายแล้วเนาะ มาเลยสองแถว โอโจ้ด้วยเหมือนเดิมเลย อ่ะ เฮ้ยทุกคน ได้ scatter สองตัวจะได้อีกหนึ่งตัวหรือเปล่าทุกคน เราจะได้ฟรีในฟรีเลยนะเนี่ย อ่าไม่ได้เนาะ ไม่ได้รางวัลเพิ่มเนาะทุกคนเนาะไม่ได้ฟรีเพิ่มเนาะ ไป ยังเหลืออีกหนึ่งรอบละ แล้วก็มาในสองแถวเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มาในสามแถวอีกในรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ไปกัน เรามาดูรางวัลรวมทั้งหมดนะทุกคนนะ จบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ นะ รอบนี้ก็ปังสุดๆไปเลยทุกคน วันนี้โซดาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจกับเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย